ครับก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำให้รู้จักกับโปรแกรม Proteus นะครับ ซึ่งเขานิยมใช้ในการเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ ใช้ในการจำลองทดลองวิเคราะห์นะครับ ก็ให้เราเข้าเมื่อเราติดตั้งแล้วก็เข้ามาเลยนะครับเวอร์ชันที่ผมเอามาแนะนำนี่คือ 7.8 Service Pack 2 นะครับ ซึ่งยังไงก็ยังมีบั๊กอยู่บ้างนะครับ เช่นจะใช้อยู่ดีๆมันก็ดีดออกอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้ขั้นพื้นฐานนะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือจะมีตัวนี้นะครับ ตัว grid ถ้าเรากด 2 ครั้งมันจะเป็นตารางให้นะครับ เราสามารถกดออกได้สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้มันเกะกะหน้าจอนะครับ เอาละครับ วิธีการเลือกอุปกรณ์เข้ามาใช้งานนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว P นะครับ นะครับแล้วเราก็สามารถค้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะต่อวงจรง่ายๆให้ดูนะครับ ผมเลือกไฟ LED สีเขียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ผมเลือกสวิตช์แบบธรรมดาเข้ามา1ตัว ผมเลือกแบตเตอรี่1ก้อน นะครับ เข้ามา ผมเลือก resistor นะครับ ตัวต้านทาน 220 โอห์มเข้ามา1ตัวนะครับ ครับ อุปกรณ์รายการอุปกรณ์นั้นจะปรากฏที่ด้านข้างนี้นะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า Library Driver นะครับ กดเข้ามาครับ เลือกพื้นที่ทำงานแล้วจัดการวางอุปกรณ์ลงไปแล้วครับ โดยการคลิกนี้ให้เราคลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาครับ จะเป็นรูปดินสอนะครับ แล้วก็ วางได้เลยนะครับ เมื่อเราจิ้มที่จุดต่อนะครับ เราก็สามารถลากเส้นได้เลย เราไม่ได้กดค้างนะครับ แต่เพียงคลิก1ครั้ง และคลิกอีกทีที่ปลายทางเส้นนะครับ LED สีเขียวนะครับ วางไว้ตรงนี้ สวิตช์นะครับ ก็ลากอย่างง่ายๆนะครับ เมื่อเราเลือกนะครับ เรากด1ครั้ง จากนั้นก็ถึงจะลากได้นะครับ สังเกตว่าเวลาเราลากมาแล้วเนี่ย ถ้าเราคลิก ที่อุปกรณ์ตัวไหนอยู่ อุปกรณ์ตัวนั้นจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เราจะไม่สามารถลากเส้นออกมาได้นะครับ ให้เรามาคลิกด้านนอกก่อน1ครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิก อีกทีนะครับ ถึงจะได้นะครับ นะครับ ก็จะได้เป็นวงจรดังรูปนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกเพื่อเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์แต่ละตัวได้นะครับ เช่นดับเบิลคลิกที่หลอดนี้นะครับ สังเกตว่าหลอดตัวนี้ต้องการไฟ 2.2 โวลต์ใช่ไหมฮะ เราก็มาลดให้มันเหลือเป็น 1.5 ก็ได้นะครับ จะได้ เท่ากันกับตัวแบตเตอรี่ 1 ก้อนที่เอาเข้ามาใส่นะครับ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีตัว R อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะทำให้ไฟเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กด play นะครับ ถ้าลองกดสวิตช์เปิดดู สังเกตว่าไฟไม่ติดเลยนะครับ เพราะ เจอตัวต้านทานต้านไฟไปหมดแล้วนะครับ ให้ stop นะครับ เรามาเพิ่ม แบตนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ผมเพิ่มเป็น 2.5 นะครับ ลองดูครับจะเป็นยังไง เรากด play ดูครับ สังเกตว่าไฟติดนะครับ สังเกตดูดีๆครับ ไฟติดแต่ติดน้อยๆนะครับ เอา stop ก่อนนะครับ ลองเพิ่มเป็น 3 ดูนะครับ 3 โวลต์นะครับ กด play นะครับเห็นนะครับ ไฟจะติดได้สว่างขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราเพิ่มขึ้นอีกล่ะครับ มาลดค่าตัว R ก็ได้นะครับ อันนี้มาดูลดค่าตัว R ดีกว่า ผม ลดเป็น จริงๆ คือจะใส่ค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เช่นค่าที่ไม่มีจริงอะไรเป็นต้นนะครับ เช่นใส่เป็น 150 โอห์มก็ได้อย่างนี้ครับ ไม่รู้มีขายหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้ เห็นไหมครับ ไฟจะสว่างจ้าเลยครับ อย่างนี้ เป็นต้นนะครับ นี่คือการต่อวงจรแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้เจ้าโปรแกรม Proteus นะครับ ส่วนหากเพื่อนๆคนไหนสงสัยอีก เช่น การคลิกลบเส้นนะครับ ก็คือคลิกขวาที่เส้นแล้วก็ลบได้เลยนะครับ นี่ผมก็กดลบเส้นออก เช่นจะต่อ ไฟลงกาวอย่างนี้นะครับ นอกจากแบตเตอรี่แล้วเนี่ยยังมีวิธีอื่นในการให้ไฟกับวงจรได้นะครับ เช่น ผมจะทำให้ดูนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ โหมดตัวนี้นะครับ มันจะมี อุปกรณ์ ที่ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เหมือนกับเวลาเราเขียนแบบครับ เช่นตัวนี้คือ ground นะครับ เรามาวางไว้ข้างล่างเนี่ย ต่อจึ๊กมาที่ ground อย่างนี้นะครับ power อย่างนี้นะครับ power จิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จึ๊กต่อเข้าอย่างนี้ก็ได้ ลองกด play ดูครับ เห็นไหมครับ ตัว power เราสามารถระบุค่าไฟได้นะครับ ก็คือใส่ลงไปเลยครับ เช่นผมใส่-5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวใส่เครื่องหมายบวกก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ เห็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ส่วนเครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่นพวกนี้ก็จะเป็นพวก ใช้วัดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ลองมาเล่นๆดูนะครับสำหรับใครที่ชำนาญแล้วนะครับ เรื่องอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้ลองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับโปรแกรม Proteus เบื้องต้นนะครับ ก็เป็นอันจบเทคนิค ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวผมมาสอน สิ่งที่ผมเรียนมาให้ได้รู้กันอีกนะครับ อย่างเช่น PIC IC 16F877 นะครับ ซึ่งผมกำลังเรียนกับอาจารย์ปฏิวัติอยู่ครับตอนนี้